คบน้ำชาสามปีเลิกมองหน้าไม่ติดเตรียมแต่งอั้มแม้ผู้หญิงอายุมากกว่าสำหรับคุณพกพรประภาหรือที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาว่าเขาคือแฟนคนปัจจุบันของนางเอกเบอร์หนึ่งของวงการอย่างสาวอั้มพัชราภาโดยทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานสี่ปีแล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเข้าประตูวิวาห์กันสักทีซึ่งแฟนคลับต่างก็อยากให้คุณอั้มลงเอยใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนเพราะอายุเธอก็เข้าเลขสี่แล้วย้อนกลับไปก่อนที่หนุ่มพกจะจีบสาวอั้มเดิมทีเขาเคยคบหากับดารามาหลายท่านแต่ที่เป็นแฟนนานสุดคือสาวน้ำชาชีรณัฐนักร้องและนักแสดงมากฝีมือซึ่งมีความสัมพันธ์ครั้งนั้นทั้งสองครองรักกันมาได้ถึงสามปีอีกทั้งยังมีข่าวออกมาว่ากำลัง plan ที่จะแต่งกันอีกด้วยกระทั่งทุกอย่างกลับไม่ราบรื่นอีกต่อไปเมื่อฝ่ายหญิงไม่ยอมรับว่าลดสถานะเหลือเพียงคนรู้จักเท่านั้นเองก่อนหน้านี้สาวน้ำชาได้เล่าว่ารู้สึกพอนานเข้าเราไม่มีความสุขสองคนพยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วแต่ไม่ work ด้วยความที่หนุ่มพกค่อนข้างชอบที่จะออกสังคมโดยเขาบอกไม่เกี่ยวกับมือที่สามเราจากกันด้วยดีพอมีคนสนใจกับข่าวนี้เป็นจำนวนมากทำให้เรามองหน้าไม่ติดอีกแล้วจากที่ก่อนหน้าสามารถพูดคุยหรือเป็นเพื่อนได้อย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาก็ต่างมีคนใหม่ส่วนคุณอั้มเจ้าตัวบอกไม่อยากอะไรมากนักทุกวันนี้เหมือนเดิมคงมีความรู้สึกที่ดีให้ไม่มีใครเปลี่ยนเรื่องสถานะขอเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอนาคตไม่รู้แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ happy แม้คนรอบข้างจะเชียร์ให้แต่งซึ่งสาวอั้มเคยบอกว่าด้านพ่อแม่เธอไม่รีบอยู่กันไปแบบนี้ดีกว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้จ้า